หอยอร่อยไหมครับ หอยอร่อยไหมครับ ดูทรงผมนี่ อืม ไม่ค่อยมีขนเนาะ คือเขาทำดีมากขนไม่ค่อยเยอะนะ เหมือนโกนจนเกลี้ยงอะ นั่งกินอาหารริมทะเลค่ะ เอ้ยพอเรามาคนเริ่มเยอะเลยเนาะ ลมเย็นไหม ข้างนอกข้างนอกจะมีทุกร้านจะมีป้ายแนะนำอาหารนะทุกคนเป็นเซตแบบ แบบในนี้ไม่มีนะ เดี๋ยวจะให้ดู นี่แนะนำอาหาร มีไวน์มาให้ คนกินหอยค่ะ คนมากินหอยแมงภู่ค่ะ หอมมาก กินหอยจ้าทุกคนจ้า อืม วิธีหนีบหอยของนางนะ อืม อร่อยไหมครับ อืม เซตนี้ก็ประมาณ สิบเจ็ดยูโรนะคะ เดี๋ยวจะมีแคปตบท้ายด้วยเนาะ หอมหอมแบบเหม็นๆอะ หอยฝรั่งนะคะ เอาหอยกับหอยหนีบกัน เก่งมาก เดี๋ยวนี้นางกินหอยกินปลาเก่ง คนหอยนี้สวยมาก ดูดิ เป็นกีบใช่ ฝรั่งเขาจะเอาเฟรนช์ฟรายแล้วก็จิ้มน้ำซอสนี้ คือน้ำซอสมันมีไวน์แล้วก็มันมีโคลีนมีมีเครื่องเทศเนาะหลายหลาย หลายหลายๆน้ำซอสอะถ้าไปกินแถวบ้านแม่จะมีหลายน้ำซอส อยากนั่งรถเล่น รถ มันจะ คือซอสมันสะอาดไม่มีดินเนี่ยเนาะ ถ้าล้างไม่สะอาดเราจะรู้ว่ามันมีดินไง กินแล้วมันกรึบกรึบ บรรยากาศในร้าน เอ้ย เกลี้ยง คือหอยไม่เหม็นคาวนะทุกคน อิ่มแล้วเดี๋ยวรอแคป ตบท้ายจ้าทุกคน โอ้ยน้ำตาล เห็นแล้วแบบ เยอะไปไหม ทุกคนเหมือนในภาพเลยอะ อืม คือแคบนุ่มมาก อืมกินเร็วเนาะ อืมแคบนุ่มอ่ะ บรรยากาศในร้าน